สามในสี่ของพื้นโลกเป็นน้ำ ชีวิตทุกชีวิตมีจุดกำเนิดในน้ำ บางชนิดวิวัฒนาการขึ้นมาอยู่บนแผ่นดิน มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อหลายล้านปีก่อน มนุษย์มีจุดกำเนิดเกิดขึ้นในน้ำ ก่อนที่จะวิวัฒนาการขึ้นมาอาศัยอยู่บนแผ่นดิน นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์มีความผูกพันกับน้ำ อาศัยอยู่ใกล้น้ำ หากินอยู่ใกล้น้ำ และรักน้ำ ความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์น้ำกับสัตว์บกถูกเชื่อมโยงด้วยสายน้ำ โดยเฉพาะน้ำที่เราเรียกว่าทะเล
สวัสดีครับคุณผู้ชม ท้องทะเลไทยนอกจากจะเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ ใต้ท้องทะเลยังมีความสวยงามที่ยิ่งใหญ่ด้วยครับ คนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ เธอคือครูสอนดำน้ำที่มีความหลงใหลและทุ่มเท เพื่อการอนุรักษ์โลกใต้ท้องทะเลให้สวยงามสมบูรณ์ดั่งเดิมครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบและพูดคุยกับคุณแน่งน้อยยศสุนทรครับพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหนี่นั่งเตรียมอุปกรณ์จะไปดำน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ผมอยากรู้เลยครับ
น้ำลึก
ดำน้ำลึกกับน้ำตื้นต่างกันไหมครับ
ค่ะเอ่ออุปกรณ์
ครับ
แน่นอนเลยนะคะ
อืม
ถ้าเป็นน้ำลึกเนี่ยคือมีถังไม่ใช่ถังออกซิเจน
ครับ ครับ
อันนี้คืออากาศแห้ง
ครับ
นะคะ คือเราเราเอาความชื้นเนี่ยออก แล้วก็มี regulator
ฮะ
ที่ใช้สำหรับช่วยหายใจใต้น้ำนะคะ
ครับ อืม
ก็มีเกจอะไรต่างๆนะคะสำหรับวัด
โอ้โฮ
มีเข็มทิศ
ครับ
<laughs> นะคะ
<chuckles>
อันนี้ไม่ว่าจะน้ำลึกน้ำตื้นก็ต้องมีนะคะ
อืม อ๋อ นี่ต้องน้ำตื้นนะครับ
หน้ากากเราเรียกว่าหน้ากาก
ครับ
นะคะ แล้วก็ท่อ snorkel ซึ่งปกติเราจะอยู่ด้านซ้ายอย่างนี้เสมอ
ครับ อืม ครับ
นะคะ แล้วก็ฟิน
พี่น้อยครับ อยากทราบเลยครับ ก่อนที่พี่น้อยจะมาทำงานอนุรักษ์ทางท้องทะเลอย่างเงี้ยครับทำงานอะไรมาก่อนครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยก็
ครับ
งานแรกที่ทำก็คือธนาคาร
อืม
นะคะเอ่อเริ่มจากงานทางด้านวิจัยแล้วก็วางแผน
ครับ
เอ่อทางด้านในประเทศ แล้วก็มาต่างประเทศ
อืม
ก่อนที่จะก้าวมาทางด้านสินเชื่อ
ครับ แล้วกลับมาดำน้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างจริงจังเมื่อไหร่อะครับ
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยเป็นคนชอบน้ำ
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยอะนะคะ
ฮะ
แต่มาจริงๆจังๆก็ตอนอยู่มหาลัยนะคะ
อืม
ก็ก็ได้ไป ไปดำน้ำคุณพ่อขนาดซื้อเรือเร็วให้อุปกรณ์ดำน้ำให้เราก็ไปไปดำกันเองโดยไม่รู้ว่าจะต้องเรียน
ครับ ครับ
พอดีน้องสาวของพี่จอมเนี่ยสามีเนี่ยนะคะเขาไปเรียน
ครับ อืม
นะคะพอเขารู้ว่าเขาเรียนเนี่ยเราก็แบบสนใจมากเลยนะคะก็พอเขาเรียนจบเราก็เรียนต่อจากเขาเลยเป็นรุ่นต่อไปเลยก็ปลายปีสองเก้าเนี่ยเราเรียนจบก็มกรา
อืม อืม ครับ
สามศูนย์เนี่ยจากนั้นก็ดำตลอดเลยตอนหลังเนี่ยออกจากธนาคารที่ทำงานอยู่เนี่ยนะคะในปีสามสามนะคะแล้วเราก็ออกมา
อืม อือฮึ
เป็นฟรีแลนซ์นะคะทำเป็น
ครับ
project manager
ครับ
วางระบบสินเชื่อ
อืม
ให้กับธนาคารในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่วงต่อของเฟส
ครับ
นะคะของโครงการนี้ก็จะเป็นเฟสเนี่ยเราก็ ยังดำน้ำอยู่เนี่ยก็ ตั้งแต่เรียนดำน้ำครั้งแรกแล้วนะคะว่าตั้งใจว่าจะต้องเป็นครู
ครับ อืม ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือเรารัก เราก็อยากปลูกฝังให้คนรักทะเลเหมือนเรา
อืม
แต่กว่าจะได้มาเป็นครูเนี่ยนะคะก็ปีสามเจ็ดพอได้เป็นครูสอนดำน้ำแล้วเนี่ย ไม่ทำงานอีกเลย <laughs> ประจำ
อืม ครับอะไรครับที่เป็นจุดทำให้มาสนใจและมาทำงานอนุรักษ์ครับ
ค่ะ ค่ะทะเลมันมันมันทรุดโทรมลงไปเยอะเลยนะคะความสวยงามมันก็ลดลง
ครับ
ปลาสรรพชีวิตทั้งหลายมันก็ลดลงมาก
อืม
ก็เลยคิดว่ามันมันมันถึงเวลาแล้วนะคะ
อืม
ที่สำคัญเลยคือการไปดำน้ำที่เนี่ยค่ะ
ครับ
ชุมพรคาบาน่าหลังจากเรียนจบใหม่ๆเลยเจ้าของนะคะคือพี่ขุมเนี่ยให้เราไปช่วยตัดอวน ที่เกาะง่ามน้อยนะคะ
อืม
ไปเห็นแล้วตกใจมากคืออวนผืนใหญ่เนี่ยคุมหน้าผา
อืม
ทั้งหน้าผาเลย
ครับ
เป็นเป็นความเศร้านะคะที่ได้เห็นสัตว์น้ำ ต่างๆเนี่ยติดอยู่ที่เศษอวนนะคะมันบางตัวเนี่ยพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อให้ให้พ้นจากอวน นะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะพ้นออกมาได้แต่บางตัวเนี่ยคือตายแล้วติดอวนอยู่เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบเศร้าอะค่ะอยากจะร้องไห้ ครั้งแรกเลยเนี่ยเราเล่น เน็ตกันนะคะอยู่ในพันทิปห้อง Blue Planet นะคะแล้วก็มีข่าวออกมาค่ะเพื่อนเอารูป ฉลามวาฬ ที่ถูกตัดครีบนะคะเอามาทำ หูฉลามเนี่ยมากมาย เราก็เห็นแล้วว่ามันมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอะนะคะ เพราะฉลามวาฬเนี่ย เอ่อเป็นสัตว์เราเรียกว่ายักษ์ใหญ่ใจดี เขาไม่เคยทำร้ายใคร เขากินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า เอ่อเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ่อเราจะพยายามให้ฉลามวาฬได้รับการ สงวนหรือคุ้มครองนะคะ ก็เลยตั้งเป็นกลุ่มรักฉลามวาฬขึ้นมา พวกที่รวมกลุ่มกันเนี่ยก็มาทุกอาชีพเลยนะคะ เราก็มารวมตัวกัน แล้วก็ ช่วยกัน แล้วก็ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมัยนั้น คือคุณปองพลเนี่ยนะคะว่าขอให้ ทำอะไรก็ได้ให้ฉลามวาฬเนี่ยได้รับการคุ้มครอง ท่านก็เซ็นนะคะหนังสือ ให้ ฉลามวาฬเป็นสัตว์คุ้มครอง
พี่น้อยครับ ผลของการตั้งกลุ่มอนุรักษ์ฉลามวาฬครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเอ่อก็ดีค่ะ
ครับ
ก็การทำงานเนี่ยเอ่อก็เราก็พยายามหากิจกรรมอื่นๆเนี่ยนะคะ เช่นการปล่อยหอยมือเสือ
อืม
นะคะ แต่อันนี้เนี่ยคือคือตามความคิดของพี่น้อยเนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้น
อืม
ไม่ใช่แค่ฉลามวาฬหรือหอยมือเสือ
ครับ
นะคะ ก็เลยเออโอเคเราเราออกมานะคะ
อืม
แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มใหม่เพื่อดูแลรักษาทะเลกัน
อืม
ก็ จะเอาชื่ออะไรดีนะคะ ปรากฏว่าพี่จ๋อมสามีนี่ก็บอกว่าเป็น Save Our Sea ดีกว่า
อืม
เพราะว่าย่อออกมาแล้วเนี่ยก็คือ เอส โอ เอส เอ่อขอความช่วยเหลือนะคะ
ขอความช่วยเหลืออืม
มกราคม
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตั้งแล้วก็
อ๋อ
ดำเนินการมาตลอดเลย
ครับ
ทั้งเก็บขยะตัดอวน ปล่อยหอยมือเสือนะคะ ปล่อยสัตว์น้ำต่างๆนะคะ
พี่น้อยครับ พอมาทำเต็มตัวอย่างนี้ เวลาก็ต้องใช้เยอะ คนที่บ้านเห็นด้วยไหมครับ
ไม่เห็นด้วยก็ต้องเห็นนะคะ <laughs> นะคะ
ครับ
ก็คือเดิมที่เขาก็ทำงานแบงก์เหมือนกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็พี่น้อยก็ออกทะเลคนเดียวอะไรคนเดียวเนี่ย ถ้าเขาออกไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ลำบากมากๆ ปรากฏเขายอมที่จะลาออกเพื่อมาช่วยพี่น้อย
ครับ อืม
ก็ทันได้ช่วยตอนสึนามิพอดี
ครับ
เพราะอันนั้นเราแบบแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย
ครับ
นะคะ ออกตลอดไปช่วยทั้งคนบนบกทั้งใต้น้ำเก็บขยะ
อืม
อะไรต่ออะไรสารพัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคือไม่ได้เขาช่วงนั้นเราจะลำบากมาก
ครับ อืม
น้อยเนี่ยเห็นเห็นตั้งแต่เขาตั้งใจที่จะสอบเป็นครูแล้วฮะนะฮะคือมีความมุ่งมั่นในการ ที่จะตั้งใจที่จะเป็นครูสอนดำน้ำมากเลย เอ่อเรียนก็หนักตอนนั้นแล้วก็หลังจากที่เป็นครูแล้วเนี่ยนอกจากให้ความรู้คนแล้วเนี่ยเขาก็ยังยังเน้นทางด้านการอนุรักษ์ทะเลมีความรักทะเลมากนะฮะคือพอถึงความตั้งใจอย่างนั้นแล้วเนี่ย ผมตอนนั้นผมก็ยังทำงานประจำอยู่ ก็ก็ต้องลางานมาช่วยเขาเป็นประจำเพราะว่าคนเดียวเนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยที่จะคุมคนจำนวนมากที่เวลาไปทำงานกัน
เพราะการทำงานนี่หนักนะคะ เวลาเราออกทะเลทีก็เหนื่อยมาก แล้วก็เงินที่ใช้เนี่ยปีปีหนึ่ง เอส โอ เอส จ่ายไปเนี่ยร่วมเป็นล้านนะคะ สำหรับการทำงานทะเลในแต่ละปีนี้ลองคิดดูว่าเราทำสิบสามปีแล้วอะเราเอาเงินไปถมทะเลรวมกันแล้วเนี่ยเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คือเอ่อถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
กว่า ยี่สิบ ปีที่แน่งน้อยยศสุนทร อดีตผู้จัดการสินเชื่อธนาคาร หันหลังให้กับแวดวงงานบริหาร มายึดอาชีพครูสอนดำน้ำที่เธอชื่นชอบ พร้อมยังผันตัวมาเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล แม้จะเป็นงานที่หนักและใช้เงินทุนส่วนตัวจำนวนมาก แต่เธอก็ไม่คิดละทิ้งอุดมการณ์เพื่อท้องทะเลไทยเลยสักครั้ง
พื้นที่ต้องเป็นไงครับที่จะต้องวางหอยมือเสือ
จะต้องเรียบๆอะค่ะเป็นหินหรือเป็นซากปะการังที่ตายแล้ว
ครับ ครับ
แสงส่องถึง
อืม ไม่ใช่วางที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ครับ
ถามว่าทำไมถึงอยากทำหนึ่งชอบ ชอบทะเลสองชอบที่จะทำประโยชน์สามเป็นการสานต่อแล้วก็ ช่วยสนับสนุนกลุ่มคนที่อนุรักษ์ทะเลอยู่แล้วแล้วก็อันนึงคือเราเทคจากทะเลแล้วเราก็อยากจะคืนให้กับทะเลด้วยเช่นกันแล้วก็อยากจะสานต่อเจตนารมณ์ของพี่น้อยกับพี่จ๋อมโดยเฉพาะคนที่ทำงานโดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมาทำกับ เอส โอ เอส
แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะทำอยู่เพียงกลุ่มเดียว คือสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำให้คนอื่นเห็นแล้วเราก็จะสื่อสารออกไปทางเว็บไซต์ของเราทาง Facebook ให้คนอื่นก็เห็นว่ามันมันกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับทะเลเพื่อปลูกจิตสำนึกคน ทีนี้ถ้าคนเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์นักดำน้ำอื่นๆเราก็หวังแค่ว่าเขาคงจะมาช่วยทำงานในลักษณะเดียวกับเราต่อๆไป
พี่น้อยครับ งานอนุรักษ์ทุกวันนี้ที่พี่น้อยทำมีอะไรบ้างครับ
ค่ะงานหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเก็บขยะ
ครับ
ตัดอวนนะคะแล้วก็อันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นปล่อยพวกสัตว์น้ำต่างๆนะคะแล้วก็อันดับสามเนี่ยก็จะเป็นพวกทางบก
ครับ ครับ
กึ่งทางบกนะคะก็เป็นพวกปลูกป่าชายเลน
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่เราอยากทำมากๆก็คือค่ายเยาวชน
อืมครับ
ซึ่งเราจัดเองเนี่ยโดยในนาม เอส โอ เอส เนี่ยคือสองครั้งไปแล้วแต่ไปช่วยคนอื่นทำเนี่ยหลายครั้งมาแล้วนะคะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
นี่ก็คืองานที่เรา
อ๋อมีทั้งงานที่ทำเอง แล้วมีงานไปจอยกับคนอื่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ ออกกิจกรรมแต่ละครั้งแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
งบประมาณหรือเราได้ทุนจากไหนอะครับ
เราควักเงินของเราเนี่ยมาลงขัน
เหรอครับ อ๋อ
แล้วก็จ่ายแม้แต่พี่น้อยพี่จอมอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็ทำ
ครับ โอ้ ทุนส่วนตัวหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้ว
ทุกคนโอเคไหมครับ
ทุกคน happy กลายเป็นว่าทุกคนนี่พร้อมจะจ่ายแต่เราเราโชคดีที่ว่าบางทีเนี่ยอย่างเรือหรือเอ่อเอ่อเจ้าของรีสอร์ทอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบให้ราคาพิเศษอะไรเราซึ่งก็ก็ช่วยเราได้มากนะคะแต่อย่างไรก็ตามแบบปีหนึ่งเราออกทะเลกับทั้งทุกเดือนอย่างเงี้ยนะคะก็ค่าใช้จ่ายเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ เยอะ
พูดได้ว่าปีหนึ่งเป็นล้านที่เราจ่ายไป
โอ้โฮ ไม่น้อยเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุ้มไหมครับกับการที่เราได้ออกไปทำ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ได้อะ
คุ้มเราคิดว่าคุ้มมากนะคะคือความสุขที่เราได้รับเนี่ยนะคะกับความภาคภูมิใจที่ที่เราได้ทำงานเนี่ย
ครับ อะฮะ
ทำให้เราคิดว่ามันคุ้มเกินคุ้มนะคะแล้วก็จะเห็นนะคะว่าทุกคน happy มากแล้วก็มีลูกมีหลานก็จะหอบหิ้วมาแล้วร่วมละอย่างเด็กๆเล็กๆเนี่ยก็จะหัดว่ายน้ำดำน้ำตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะอันนี้เราอันนี้เราภูมิใจมากที่แบบ
ครับ
ต่อไปเราจะมีคนที่มาทำงานแทนเราได้
ครับ
ถึงแม้ว่าการเก็บขยะตัดอวนเนี่ยมันจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่เราก็ยังคิดว่ามันจำเป็น เพราะถ้าไม่มีใครเก็บเลยมันก็จะทับถมนะคะในที่สุดทะเลก็จะตายต้นเหตุอะมันใหญ่มากนะคะคนที่ทิ้งขยะลงทะเลคนที่ลากอวนในทะเลทิ้งน้ำโสโครกลงในทะเลเนี่ยนะคะมันมากมายเหลือเกินเรากลุ่มคนเนี่ยนิดเดียวเพราะฉะนั้นถามว่าทำได้ได้เทียบกับไอ้ที่ต้นเหตุที่เอ่อเอ่อเกิดขึ้นเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนมันมันเล็กมากอะค่ะแต่เราเราเชื่อนะคะว่าขณะนี้ นะคะ กลุ่มคนที่มีความคิดเหมือนเราเนี่ย มากขึ้นมากขึ้น มากขึ้นทุกทีนะคะพวกนี้จะเป็นกำลังสำคัญทางรัฐบาลเองก็ต้องช่วยด้วยนะคะช่วยกำจัดที่ต้นเหตุ ของปัญหาเนี่ยให้เราด้วยถ้าสมมุติแก้ต้นเหตุได้ปลายเหตุมันก็จะน้อยลงขณะนี้เราทำได้น้อยแต่อนาคตเราคิดว่ามันจะมากขึ้นค่ะไม่ใช่คนของ เอส โอ เอส แต่แปลว่าคนทั่วไป นะคะที่เห็นความสำคัญของทะเล
ถึงแม้วันนี้จะมีคุณแน่งน้อยและเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างกลุ่ม เอส โอ เอส ที่ทุ่มเทและคอยพิทักษ์รักษาทรัพยากรอันมีค่านี้ไว้ แต่สิ่งที่ทำให้สมบัติใต้ท้องทะเลแห่งนี้ สมบูรณ์สวยงามอย่างยั่งยืนตลอดไปนั้น คงต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนครับ ไปติดตามสกู๊ปคนไทยใจดีครับ
ช่วงคนไทยใจดี คนไทยใจดีวันนี้พาคุณมาที่คลินิกประชาชนการแพทย์นะคะ ซึ่งเป็นคลินิกแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนจีนโบราณ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิราชมังกรนุเคราะห์ร้อยแซ่และเปิดให้บริการรักษาพยาบาล โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ
ที่มาของประชาชนการแพทย์เนี่ยครับ คือเริ่มต้นจากเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยคุณแสงโชติวิจิตรเป็นผู้ก่อตั้งตั้งขึ้นมา เพื่อรักษาโรคให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสยากไร้ทั้งหลาย โดยชักชวนเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติญาติ ที่มี อุดมการณ์เหมือนกันแพทย์ที่มาทำการรักษาเนี่ยก็ส่วนใหญ่มาจากโรงพยาบาลต่างๆนะฮะซึ่งมีประสบการณ์แต่ว่าได้ปลดเกษียณแล้ว แล้วก็มีจิตกุศลเหมือนกับพวกเรา นะเลยมาช่วยกันเรามีแผนปัจจุบันนะครับ รักษาทุกโรค แล้วก็ ยังมีแพทย์จีนนะซึ่งมีการ ฝังเข็ม แล้วก็กายภาพนอกจากเรามีการรักษานะครับ โรคให้ฟรีแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการสอนภาษาต่างประเทศนะอย่างเช่นภาษาจีนภาษาอังกฤษ แล้วก็ทำใช้คอมพิวเตอร์จีนด้วยคิดว่าถ้าเผื่อมีผู้มาใช้บริการมาก นะและสถานที่เราไม่เพียงพอแล้วถ้าเราพร้อมคณะกรรมการพร้อมรวมทั้งมีผู้ มีจิตศรัทธาที่มาสนับสนุนเรา เราก็อาจจะต้องเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
การส่งเสริมดูแลให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้เขาเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะคนไทยใจดีอยู่แล้ว
ใจของทุกคนน่ะต้องมีจิตสำนึกในการที่จะอนุรักษ์ไม่ต้องลงมือทำอะไรมากมายเหมือนนักอนุรักษ์ทั้งหลายเขาทำอะไรเงี้ยเพียงขอให้รักทะเลนะคะแล้วก็ช่วยกันคิดจะช่วยกันดูแลรักษาทะเล